Icons 8 Music.
หน้าเลือกภาษานะคะ กดเลือกภาษาไทย Next กด Yes แล้วรอเครื่องรีบูตใหม่นะคะ อันนี้นะคะพอเครื่องรีบูตมาแล้ว ก็จะเป็นภาษาไทยแล้วนะคะ กดต่อไป ตรงนี้ให้ตั้งเป็น admin 1234 ค่ะ หรือลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นรหัสอื่นก็ได้นะคะ ที่จำได้ ตรงนี้ก็ตั้งเหมือนกับข้างบนค่ะ อีเมลเพื่อรีเซ็ตรหัสผ่านตรงนี้ปิดนะคะ กดเปิดใช้งานค่ะ ปลดล็อกการตั้งค่ารูปแบบให้ว่าเป็นตัว Z นะคะ เหมือนกันทั้งสองครั้งเลยค่ะ ตรงนี้ให้ตั้งเป็นกรุงเทพฮานอยจาการ์ตานูโวนตรงแบบนี้นะคะ กดต่อไปค่ะ กดเปิด DHCP ด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าตรงนี้มันปิดอยู่อะค่ะ กดต่อไปค่ะ กดเปิดใช้งานค่ะ ข้าพเจ้าได้อ่านและยอมรับเงื่อนไขตรงนี้ กดติ๊กถูกนะคะ แล้วการเข้ารหัส Steam ตรงนี้กดติ๊กออกนะคะ ตรงนี้ให้ตั้งเป็น admin เหมือนข้างหน้าเลยค่ะ A ตัวใหญ่ แบบนี้นะคะ กดต่อไปค่ะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของกล้อง IP นะคะ กดต่อไปได้เลยค่ะ ตรงนี้ถ้าสมมติว่าเครื่องใส่ฮาร์ดดิสก์อยู่ มันก็จะมีฮาร์ดดิสก์ขึ้นมานะคะ ลูกค้าต้องกดติ๊กถูกข้างหน้า แล้วก็กด format ค่ะ อันนี้ถ้ากด format มันจะให้เลือกรายการนะคะ เพราะว่ายังไม่มีฮาร์ดดิสก์อยู่ กด format เสร็จ รอให้ 100% แล้วก็กดเสร็จสิ้นได้เลยค่ะ